ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้
เรื่องของธาตุทั้งสี่ประการเป็นหัวข้อที่เราควรจะรู้เอาไว้ เพราะว่าธาตุทั้งสี่นั้นมีในกายของเรา และแปลมาเป็นลมในกองธาตุทั้งหกประการก็ร่วมกันทั้งดินน้ำลมไฟอากาศธาตุทั้งหมดก็จะเป็นตัวแปรอยู่ที่ ธาตุทั้งหกประการลมในกองธาตุที่คอยช่วยแบ่งเบาทำงาน ให้ทั่วถึงร่างกายทั้งหมด เพราะว่าคนเราเกิดมาธาตุทั้งสี่นั้น ถ้าเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่อกัน ก็จะเกิดวิบัติทางธาตุขึ้นมาเช่น ธาตุตัวหนึ่งตัวใดที่กำเริบ หรือหย่อนหรือพิการลงไป ถ้าหากว่าเป็นแต่เพียงหนึ่งตัว ก็ยังพอแก้ไขถ้าเป็นถึงสองตัวแล้ว ก็จะมีอาการมากรุนแรงขึ้น ถ้าเป็นถึงสองตัวถ้าเป็นไปในทางกำเริบ ทั้งสองตัวร่างกายเราก็จะแย่ทรุดโทรมถ้าเป็นไปในทางพิการ ก็จะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมถ้าหากว่ากำเริบไปตัวหนึ่งหรือพิการตัวหนึ่งหย่อนตัวหนึ่ง ก็จะพอช่วยเหลือ แบ่งเบากันไปได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าธาตุนั้น ไม่สมบูรณ์ กำเริบหรือพิการเป็นไปทั้งสองตัว ก็จะเกิดอันตรายกับร่างกายเรา เช่นผมจะยกอุปมาในเรื่องของการบริโภคอาหาร ถ้าธาตุเราพิการถึงสองตัวก็จะช่วยในเรื่อง อาหารที่รส เผ็ดรส เค็มรสเปรี้ยวรสหวานที่มีรสจัดรสขวาดรสมันที่มีรสจัด นั้นไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่หมดชำระไม่หมดก็จะเกิดโทษกับผู้ที่บริโภคเข้าไป เรียกว่าสำแดงธาตุหรือกินยาไม่คู่ควรกับธาตุ ไม่ตรงกับเหตุของโรค ก็ทำให้เกิดสำแดงในธาตุได้เพราะฉะนั้น ผู้คนทุกคน ที่ มีชีวิตประจำวันอยู่ก็จะต้องพบต้องผ่านด้วยกันทุกคน เขาจะได้รู้ ว่าร่างกาย กระทบกระเทือนในกองธาตุอย่างไร ผมก็จะขออธิบายตรงนี้ไว้ให้ ถ้ากินของผิดเข้าไป เกิดท้องลั่นเกิดลมในท้องนั่นหมายถึง การย่อย หรือการชำระอาหารนั้นสุกไม่หมดก็ทำให้ดิบบ้างสุกบ้างกระจายตัวได้บ้าง กระจายตัวไม่ได้บ้างผลักดันลง ในลำไส้เล็กไปบีบคั้นเอาเศษส่วนจากอาหารก็ได้ในสิ่งที่ ไม่สมบูรณ์ แล้วผลักเลยลงไปลำไส้ใหญ่บีบคั้นเอาเมือกมัน ต่างๆใส่ไส้ติ่งไว้รอทดแทน ก็ได้เมือกมันที่ไม่สมบูรณ์ ลงไปลำไส้ใหญ่แล้วทำให้เกิดลมเกิดจุกเสียดแน่นเฟ้อ ให้เกิด อาการ ท้องลั่นไปมา แล้วทำให้ถ่ายให้ลง ตรงนี้ก็เป็นเหตุของ ธาตุ ที่เรียกว่า พิการ เพราะลมในกองธาตุนั้นทำงาน ไม่สมดุลกันก็จะเกิดเรื่องถ่ายท้องลงท้องจุกเสียด แน่น ภายในท้องเกิดลมทำให้ปวดหลังปวดบั้นเอวแข้งขาเมื่อยขบไม่มีแรงแล้วถ่ายถ้าอยู่ในเอกโทษ เราแก้ไว้ทันก็จะไม่เกิดทุวันโทษ ในธาตุ ถ้าหากว่าผู้ใดปล่อยไว้จนเลยเอกโทษ4 วันตามลำดับธาตุไปแล้ว ก็จะตกเข้าทุวันโทษก็จะเกิดเรื่องตรีปายเข้ามา เรื่องตรีโทษเข้ามาเมื่อครบ17 วัน หรือครบ12 วัน ก็จะเกิดโทษมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็จะ ขออธิบายแล้วก็จะให้ ข้อควรจำ เล็กๆน้อยๆ ไว้เพื่อพิจารณา ในเรื่องของการรักษาธาตุ ถ้าเราไปกินของผิดเกิดสำแดง ด้วย การกินของก็ดีการบริโภคยาก็ดี เกิดถ่ายเกิดลง ไปวันละหลายเวลา ให้รีบรักษาแต่ต้นมือใช้หัวข่าตามบ้านเราขุดเอามาแล้วก็เอามาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆตำให้ละเอียด1 กำมือ ใส่น้ำปูนลงไป1 ถ้วยชา น้ำปูนใส่เรานี้แหละปูนกินกับหมากก็ได้ปูนขาวก็ได้ แช่น้ำไว้ แล้วเอาน้ำมาใส่ ใน หัวข่าที่เราตำ แล้วคั้นเอาแต่น้ำกินเข้าไปแล้วนอนพักสักประมาณ15 นาที การ จุกเสียดในท้องและขับถ่าย ทำให้ธาตุพิการนั้น จะหยุดทันที ที่เกิดลมในท้อง ก็จะหายไปเป็นของที่รักษา ได้ง่ายๆอยู่กับบ้านอยู่กับเรือนอย่าปล่อยให้ เป็นมากล่วงเวลาเอกโทษ4 วันแล้ว ก็จะกลายเป็นมากเป็นอาติสารไป ถ้ายังไม่เป็นอาติสาร หัวข่านั้นรักษาได้ดีมาก ทุกคน ถ้ารู้แล้วก็จดจำไว้เพื่อ เวลาเราไปกิน ของผิดก็ดี เกิด กินยาไม่คู่ควรกับโรคเกิดสำแดงในธาตุก็ดี หรือแปลกถิ่นแปลกที่ไปผิดน้ำผิด อาหาร ก็ดี เรื่องของหัวข่า กับน้ำปูนใสแก้ได้ดีชะงัดเลยเอกโทษ ถ้าเข้าทุกวันโทษแล้ว ก็จะกลายเป็นอติสาร อติสารในธาตุนั้น รักษายากถ้าผู้คนทั้งหลายลองทดสอบดูแล้วได้รับผล ตามที่ผมพูดนี่ครับเรื่องธาตุสำคัญกับกายเรา เราอยู่ ทุกวันทุกวัน มันมีชีวิตประจำวันเดี๋ยวเราพบสิ่งนั้นเราพบสิ่งนี้เรากินเข้าไปบางที เราไม่รู้ว่าธาตุ หนึ่งธาตุไหนในสี่ธาตุมันหย่อนอยู่ พอกินปุ๊บเข้าไปมันพิการทำงานไม่ได้ ก็จะเกิด ท้องเสีย ถ่ายท้องลงท้องโดยไม่มีเหตุ บอกยาไว้ให้แก้โดยเฉพาะหน้า กินครั้งเดียว หายถ้ามัน ยังน้อยอยู่เป็นยาที่ดีสำหรับบ้านครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้